Say you'll never let me go. Deep in my bones, I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste the night with an old film, smoke a little weed.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่ผึ้งจะมาทำการทดลองนะคะ มาเปรียบเทียบราคาแพงกับราคาถูกของเจ้าสปินเนอร์นะคะ และเอามาหมุนดูนะคะ ว่าตัวไหนจะหมุนได้นานกว่ากันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแม่ผึ้งจะเลือกตัวไหนค่ะนะคะ โอเค วันนี้แม่ผึ้งขอเลือกเจ้าตัวไหนก่อนเลย เจ้าตัวนี้นะคะ ราคา 1,500 บาทนะคะ มาสู้กับเจ้าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณ 500 400-500 300-400-500 บาทเนี่ยแหละค่ะ ไปถามคุณไก่มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาหมุนกันนะคะ มาดูกันซิว่า 1,500 กับ 300 บาท ตัวไหนจะมีความทนทานหมุนได้นานกว่ากันนะคะ โอเค เริ่มไหมโอเคแม่ผึ้งจะทำการหมุนแล้วนะคะ จะหมุนเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ เริ่มอย่างหนึ่ง สอง จับเวลาแล้วนะคะ ดูซิว่าอันไหนจะหยุดก่อน โอ้ยอยากจะบอกว่าอันนี้สวยมากเลยอะ ว้าวว้าว ตอนนี้ไปแล้ว 19 วินาที 20 วิแล้วนะคะ 22 23 24 25 26 27 28 29 30 แล้วนะคะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 วิแล้วนะคะ จะใกล้ถึง 1 นาทีแล้วนะคะ สังเกตจากอันนี้นางเริ่มแผ่ว ดู จะหยุดแล้วเหรอ 49 วิ 50 วิ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 1 นาทีแล้วนะคะ ใกล้หยุดแล้วอะ ลุ้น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  ใกล้หยุดแล้วใกล้หยุดแล้วไป 9 วิแล้วนะคะ 10 วิ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 วินะคะ 1 นาทีกับ 20 วินะคะ อันนี้ ใกล้จะนาทีครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 2 นาทีแล้วนะคะ ว้าว จะหยุดยัง ใกล้หยุดแล้ว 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 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้ว โอเค นางเริ่มจะหยุดแล้ว เดี๋ยวต้องทำการกดหยุดเวลา เอายัง เอายัง หยุดยัง หยุดยัง โอเค นี่ตัวสีแดงนะคะ ชนะไปในเวลา 2 นาที 31 วินาทีจุด44 นะคะ ก็ชนะไปเลยนะคะก็2อันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ราคาแพงแถมหมุนได้ช้านะคะ ย้ำหมุนได้ช้านะคะ นาทีนิดหน่อยเองนะคะ ก็ถ้าจะซื้อเอาเป็นประดับอย่างเงี้ย มีความเท่นะคะ เอาไว้โชว์นะคะ แนะนำให้ซื้ออันนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะซื้อเพื่อเล่นว่าให้มันหมุนได้นาน เอาไปแข่งกับเพื่อนนะคะ แนะนำอันนี้ดีกว่าค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็2อันนี้นะคะ มันมีความแตกต่างกันที่ body ของเขาใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องหมุนหยุดได้เร็วกว่า เพราะว่านางมีความหนักนะคะ แล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ ส่วนอันนี้นะคะ นางมีความคล่องตัวมากกว่านะคะ ก็ถ้าใครชอบอันไหนก็ไปเลือกเอานะคะ แม่ผึ้งมาทดลองให้ดูแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And you'll